สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าอีกแล้วครับมื้อนี้มี แนวมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เป็น เขานกนะครับผมเขานกโดยเฉพาะครับผม มีอ้ายเพิ่น ส่งมาให้รีวิวให้เพิ่นเนาะ เพื่อพี่น้องท่านใดกำลังมองหาเขาให้นกนะครับผม เป็นเขาให้นกโดยเฉพาะนะครับเม็ดเล็กเม็ดน้อยๆนะครับผม นี่ครับจากพี่ สาวิตรี คำยองนะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับผม <laughs> นี่นะครับผม ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อายจังหวัดเจียงใหม่นะครับผม <laughs> นี่นะครับผมเพิ่นส่งมาให้รีวิวให้เพิ่นนะครับผม ว่า เพื่อมีพี่น้อง ท่านใดที่กำลังตามหาเนาะ นี่บ่าวอีสานสิเปิดให้เบิ่งครับผม ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับผม ส่งไปรษณีย์มานะครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานสิเปิดให้เบิ่งครับ ว่าจะเป็นแบบใดนะครับผมแต่บ่าวอีสานเคยเห็นแล้วล่ะครับ เป็นเขาเม็ดเล็กๆนะครับสำหรับให้นกโดยเฉพาะ นกก็กำลังขึ้นครับนกไม้ กำลังเริ่มครับบางตัวก็ขึ้นไวบางตัวก็ขึ้นช้าครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานสิถ่ายให้เบิ่งนำมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวเบิ่งเขาก่อนครับผม เบิ่งเขาก่อนครับว่าสิ เป็นหน้าตาจั่งใดนะครับเขาให้นกโดยเฉพาะว่าซั่นอ้ายเพิ่นว่า สำหรับให้นกกินนะครับ นี่ครับผม เพิ่นจะส่งมาให้ประมาณ1 กิโลแล้วครับนี่ ก็บ่ฮู้ว่าถุงจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ ต้อง ทักไปสอบถามเพิ่นเอาครับผม นี่แหละครับ เป็นเขาเม็ดเล็กๆจังซี่นะครับผม เม็ดออกปอกดีครับ น้อยๆครับผม นี่ สำหรับนกให้นกนะครับผม แต่บ่าวอีสานส่วนมากก็ใส่ข้าวเปียกเม็ดใหญ่นะครับผม บ่เพราะว่า แถวบ้านบ่าวอีสานบ่มีขายครับนี่ข้าวเม็ดจั่งซี้ หรืออาจจะมีแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสครับ แต่ว่าแถวเขตบ่าวอีสานบ่เห็นครับ ท่านมีนะครับผม นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เขาให้นกโดยเฉพาะ นี่แหละครับ สนใจยังไงก็ติดต่ออ้ายเพิ่นไปโลดครับผมเพิ่นส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สิเอาหลายเอาหน่อยก็ เพิ่นส่งเบิดแล้วครับผม นี่ครับ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิ ให้นกกินอยู่ดอกครับเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็น เอา ไปล้างดีๆครับแล้วก็สิเฮ็ดเอาไปขัดใส่ไข่ใส่หยังให้นกกินเบิ่งนะครับว่ามันสิคึกบ่ แล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับผมจั่งใดรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับผม อันดับแรกเราเทน้ำใส่ไว้นะครับผม แล้วก็เทเขาลงในน้ำครับ เทลงไปเลยครับผมเอาเม็ดที่มันลอยๆออกแล้วก็ เอาขี้ฝุ่นขี้หยังออกนะครับผม เม็ดที่มันลอยๆครับเราบ่เอาครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานสิ เฮ็ดสูตรนกคึกให้เบิ่งนะครับผม อาจารย์หลายท่านอาจจะ ฮู้แล้วล่ะครับผม อาจจะเคยเฮ็ดกันไปแล้วนะครับ บางเที่ยก็ได้ผลบางเที่ยก็บ่ได้ผลนะครับแล้วแต่นกเฮานำครับผม มันสิถือกับอิหยังนะครับ บางคนก็เอาน้ำมันตับปลาครับก็ น้ำมันตับปลานี่ก็ดีครับผม คึกดีคือกันครับ บางคนก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับนี่ เพิ่นก็เอาข้าวหรือว่าเอาหัวอาหารไปเฮ็ดนะครับ นี่หมู่นี่เราบ่เอาครับนี่ เอาทิ่มครับนี่มันเป็นแกบครับ ทิ่มไป หมู่นี่เอาทิ่มนะครับผม บ่เอาครับ กินบ่ได้ครับนกบ่กิน พอตารางแล้วก็เทน้ำออกครับผม เทน้ำออก เทน้ำออกให้เบิดครับ ล้างอีกจักน้ำเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคือเก่าครับผม เดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวบ่าวอีสานขอล้างก่อนครับรอบนี้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าเฮ็ดจั่งใดอีกนะครับผม พี่น้องครับผม บัดนี้ก็สิมีวัตถุดิบ มาเนาะ เป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้เฮาเฮ็ดยาเฮ็ดกินนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นไข่ไก่นะครับผม2ฟองครับ2ฟองต่ออันนี้นะกิโลนึงนะครับผม เราอีสานเฮ็ดประจำครับผมแต่บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเพราะว่า หาบางอาจารย์เพิ่นก็สิว่ามาสอนเฮ็ดหยัง หูอยู่จังซี่นะพี่น้องเนาะอันนี้สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านที่ กำลังหัดเล่นนกใหม่ๆนะครับผมอันอาจารย์ท่านใดรู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดประการใดก็ ชาวอีสานก็ขออภัยนำครับผมหรือว่า พี่น้องท่านใดฮู้กว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับผมบอกกันได้ครับของแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ความรู้กันมาได้ครับผม คอมเมนต์บอกกันนะครับ คนมักนกนำกันนะครับผมคนรักนกเขานะครับผม เฮ็ดให้นกเขาเฮาคึกเฮาขันดีนะครับผม บัดนี้ก็เริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะเดี๋ยวบ่าวอีสานเฮ็ดให้เบิ่งครับผม อันดับแรกครับผม นำตะไคร้มา ผัดกับข้าวครับ มือบ่าวอีสานเป็นหยังคือติดพลาสเตอร์วะดิ ไปโจมเขาครับผมบัดนี้ เป่าหลายครับมือไปถือสั้นเรา เลียดน้อยๆหนึ่งหน่อยพี่น้องเลยติดไว้ซื่อหรอครับ นี่นะ ขัดขัดขัดยองยองใส่กันเลยครับ ให้มันหอมๆนะครับผม เป็นสมุนไพรนะครับตะไคร้นี่ ขัดไปเรื่อยๆนะครับผมจนมันหอมหมดแล้วครับ เอาพี่น้องบ่าวอีสานขอขัดแบบนี้จักน้อยนะครับผมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวได้ที่สิเอาไข่ใส่ให้เบิ่งนะครับผม สักครู่ครับ เอาพี่น้องครับพอได้ที่แล้วเราก็เอาออกครับผม เก็บออกครับ เก็บตะไคร้ออก ให้เบิดนะครับ บ่เบิดก็ได้ดอกพี่น้องบ่เป็นหยังครับ บ่มีปัญหา นี่ครับผม นี่เฮาก็ เอาไข่ใส่นะครับผม เอาไข่ใส่เข้าไปเลยนะครับ บางอาจารย์เพิ่นสิเอาแต่ไข่แดงนะครับผม แต่บ่าวอีสานนี่สินำลงไปเบิดเลยครับผม บ่เกี่ยวครับ บ่าวอีสานเอาเบิดนะครับผม ไข่ขาวจักสิเอาไปไว้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง นำลงไปเลยครับ กินได้คือกันครับ จัดลงไปนะครับผม เอาใส่เข้าไป2ฟองนะครับ ตัวเขาประมาณกิโลหนึ่งแหละครับนี่ นี่ครับ ใส่มือเลยพี่น้อง ขยำเข้ากันเลยครับผม ให้เข้าครับ ขยำขยำดีๆนะครับ แต่ถ้าเฮ็ดสูตรนี้นี่พี่น้อง ต้องเอาช็อกฉีดไปนะครับหม่องที่เฮาห้อยกรงนะครับผม บ่ให้มดลงนะครับ เพราะว่า มดมันสิลงได้นะครับ เพราะว่ามันคาวไข่นะครับผม เอาไปตากครับบัดนี้ นี่ครับผม ได้การแล้วครับ มานี้เอาไปตากครับ ตากให้แห้งนะครับบัดนี้ ก็เป็นการเสร็จพิธีครับผม แล้วก็เอาไปให้นกกินได้เลยครับ ประมาณ2มื้อครับ เห็นผล บางตัวเห็นผลตั้งแต่มื้อแรกครับ เจ้าบ่าวอีสานที่ถ่ายให้เบิ่งใน การหลังที่มันกินแล้วมันจะเป็นจั่งใดนะครับผม ลองเบิ่งนะครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปตากให้แห้งนะครับผม พี่น้องครับ หลังจาก มื้อวานผมให้อาหารไปเนาะ เบิ่งเอาเลยพี่น้องแต่ละตัว ตัวนี้นี่ลงกระดิบปีกแล้วครับ แม้แต่นกเขาชวาก็คึกนะครับผม ตัวนี้ลงกระดิบปีกเลยครับผมสองกุกเสียงใหญ่ครับ เสียงกลางครับ เบิ่งเอาเลยพี่น้องหางสั้นทีรีครับแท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 บ ลมก็แห้งโอ้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเอานกไม้ออกอะ มันก็ลมแห้งครับ พอได้ไปจักเที่ยครับ ช่วงนี้ เบิ่งเอาโลดพี่น้องโอ้ คึกขนาดครับผม เบิ่งเอาเลยพี่น้อง ลงกระดิบปีกครับพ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 ับอยู่ ตัวหนึ่งครับบัก สองกุกคู่อ่างครับขันอยู่พุ่นครับ ที่แรกเป็นนกหอยกุกหอยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้แปะสองกุกเต็มครับ นะครับตัวนั้น นะครับ ขนาดนกแม่นกหล่อเนี่ยก็ยังขันครับผม สูตรใส่ไข่เนาะพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับผม นี่แหละประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิออกก็ออกบ่คือดอกพี่น้องอากาศแบบนี้มันต่อนกบ่ค่อยดีปานใดนกป่าบ่เห่าครับ ไปก็ไปได้ตั้งแต่ช่วงตะเช้าครับ ตะตี 5มาหา 6-7 โมงนี่ก็ลมมาแล้วครับผม แล้วก็กับยามเขาแลงครับ5 โมงครับลมยังสินิ่งครับ5 โมงก็ค่ำแล้วครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปครับไปหาแตะปลาไหลครับส่วนมาก พี่น้องเนาะ นกต่อดินครับนี่ ตัวนี้บ่ห่วงนะครับนี่ ขันเบิดมือ แต่ตัวนั้นนี่เบิ่งเอาโลดพี่น้อง หางสีทะเลอยู่ครับเบิ่งเอาโลด นะครับ ปึ๊บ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 นกบ่มีคาล้มดอกพี่น้องนกตัวนี้ นกโล่งๆนะครับ เดี๋ยวสิ เอาออกฝึกอยู่ดอกพี่น้องให้มันเซาล้มกว่านี้ก่อนนะครับ ลองติดตามผลงานไว้ครับผม2ตัวนี้แหละครับ นกไม้มีอยู่2ตัวครับที่ว่าสิ เป็นตะคือนะครับผม นี่ยังใดก็บ่อยากย่องมันหลายครับ เอา ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเห็ดหัวอาหารที่บ่าวอีสานเฮ็ดให้เบิ่งเนาะกับข้าวเม็ดน้อยครับสนใจก็ติดต่ออ้ายเพิ่นไปครับผม นี่ครับ กระดิกปีกปั๊บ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 นะครับนี่ บักพูนกับขันพ่อบักพูนครับ ฮะเอาไว้ซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องคลิปนี้ เฮ็ดเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งครับสูตรนี่สูตรให้นกคึกครับให้นกไม้มันคึก เฮาสิเอาไปออกต่อนะครับเฮ็ดให้มันคึกก่อนครับผมมันยังสิได้ประสิทธิภาพครับ นี่ครับผม นี่ครับหมูนี่มันใหม่มันบ่ทันได้นั่นนะครับท่านได้นิ่งนกบ่ทันได้ตั้งครับผม เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหล้วครับผมไว้จะพ้อกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานสายล่านำเด้อพี่น้อง นี่แหละครับผมนกก็มีหลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเขามันเป็นจังไดก็สนใจทั้งเดี๋ยวบ่าวอีสานถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับอัปเดตเนาะ ท้ายนี้ก็อวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผม คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ